มา เรียบร้อยครับ อ่อมเนื้อนะครับ เขาเรียกว่าอุเพียใส่เพียไปด้วย หอมๆเลย ใส่ผักชีลาวไปด้วยนะครับ ทีเด็ด มา ขออนุญาตจวดก่อน จวด มา ก่อนกินนะครับ ใส่ข้าวคั่วหน่อย เพิ่มความหอมนะ ตอนแรกก็ใส่ไปแล้วรอบหนึ่งนะ ใส่อีก มา ข้าวสวย ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่หรอก เดี๋ยวว่าจะร้อนๆเดี๋ยวว่าโกหก <laughs> มา นัวมาก ร้อน เนื้อนุ่ม ไม่เหนียว ข้าวนะ อร่อย ยอด ขมอำลำ ไป ตามกินกัน